สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานของ Now Estate จะพาทุกคนไปดูที่ดินเปล่า ที่อยู่ภายในหมู่บ้านปัญญารีสอร์ทตั้งอยู่ที่ถนนเส้นสุขุมวิทที่ห่างจากบางแสนเพียง สิบ นาที อ่างเก็บน้ำบางพระเพียง สิบ นาที และยังใกล้ห้างสรรพสินค้าต่างๆ อีกมากมายเลยค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านปัญญารีสอร์ทที่มีขนาดพื้นที่ราวๆกว่า สองพัน ไร่ ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดชลบุรีเลยก็ว่าได้ค่ะ ถึงแล้วนะคะ ที่ดินเปล่าซอย สี่ ขนาดพื้นที่ สองไร่ แปดสิบหก ตารางวา ที่มีขนาดหน้ากว้าง เจ็ดสิบ เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร แล้วด้านหลังนะคะ ยังติดกับทะเลสาบด้วยค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เหมาะกับการสร้างบ้านได้หลากหลายสไตล์ บนพื้นที่ทำเลดีๆ ที่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลสาบติดกับธรรมชาติที่เรียกได้ว่าสงบ สะดวก สบาย กับโครงการหมู่บ้านปัญญารีสอร์ทค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจที่ดินเปล่าสามารถติดต่อเรามาได้ที่ Facebook Now Estate ไลน์ at Now Estate ไอ จี Now Estate และ TikTok Now Estate ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทรัพย์สวยๆ ราคาดีๆ ที่บริษัท Now Estate สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ